สวัสดีค่ะทุกคนน้องนวลสวัสดีค่ะไม่บอกสวัสดีกับว่าสวัสดีนะคะ วันนี้พวกเรามาเที่ยว ทะเลนะคะ ทะเลซื้อยังบุ ทะเลซื้อยังบุนะคะบ้างรถคันนี้นน นเห็นได้หนังมานน เห็นได้หนังมารถคันนี้ ทะเลนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทางนนยางไปเรื่อยๆนะคะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ เดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆ มันสิมีร้านขาย ของเล่นเล็กน้อยเต็มนะคะร้านไอศครีมแล้วก็ของเล่นเยอะแยะนะคะ นี่มาร้านไอศครีมนะคะได้ไอศครีมเนี่ย ไปมั่งดูมีหอยปะ เฮ้ยมั่งดู เก็บหอยนะคะเก็บหอยไปออมนะคะ นี่อยู่หละน้ำลงสิเนาะโอ้ยรถไฟน่ะ รถไฟพร้อม ป้าปากเล็กมากสินี่น่ะนุ่นเปลือกหอยน่ะ มันนุ่นไม่ยางลงไป เพราะว่าเห็นนุ่นวันนี้ใส่รองเท้าแตะนะคะ ไม่ย่างลงไป มันต้องมีเห็นหอยนางรมเยอะๆแน่ๆเลย นี่นั่นอยู่นะคะเดี๋ยวยุดยางลงไปมัน นุ่นนั่งกินไอติมอยู่หันนั่งลงเลยนุ่น ย่างลงไปนะคะ เปลือกหอยเต็มเลยนะคะวันนี้หญิงรถไม่ได้เอาไม้มานะคะ ต้องมีหอยนางรมเยอะๆแน่ๆเลยเพราะว่าเห็นเปลือกหอยนางรมเต็มอยู่ค่ะ น้ำลงพอดีคุณน่ะ น้ำลงพอดี สะพานสุดหูสุดตาแม่ คุณน่ะ มีหอยปะ มีหอยไหม เก็บหอยนะคะ มันมาเก็บหอยนี่ละนี่กับปูนะคะ ใต้สะพาน ยางละมึงนะคะกระดาษหอยนางรมพี่น้อง เนี่ยมีแต่หอยนางรมทั้งนั้นเลยนี่เนี่ย เห็นปะหอยนางรมสดๆเลยนะคะทุกคน เต็มเลยนะคะ นี่นะคะ พูดอ่ะ อันนี้มันตายอันนี้เป็นๆได้นี่โอ้ยมาได้เอามีดมาเนาะ นี่นะคะ มาได้เอามีดมาเก็บหอยนางรมเต็มเลยนะคะทุกคนพูดอ่ะ ขาวๆนี่แม่นเบิดเลยนะคะหอยนางรมนะคะ ขาวๆนี่แม่นเบิดเลย นี่นะคะ เนี่ย หอยนางรมเป็นๆเลยได้นี่โอ้เขาไม่ได้เอามีดมาเนาะ ป๊าดหลันซ้อนเลยเกิดพุดาหอยนางรมนะคะ เต็มเลยนะคะ ป๊าดหอยนางรม นี่แต่หน่วยเป็นแต่แซ่บเลยนะคะพุดา สดๆเลยนะคะ เห็นปะ ขาวจากภาคนี่แม่นบ่ได้นะคะในหันกับแม่นน่ะแม่นบ่ได้ดิค่ะ ป๊าดหอยนางรมเต็มเลยนะคะเขาน้ำจิ้มซีฟู้ดมาอยู่แต่เรื่องแบบมีดมา บ่คิดว่าน้ำมันสิลงนะคะ พุ่นน่ะ ป๊าดหอยนางรม นี่เห็นปะ เห็นไหม ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ เหมือนที่เขาขายในร้านเลยนะคะ หอยนางรมนะคะ นี่แต่ตัวใหญ่เนาะ ตัวกำลังพอดีนะคะแบบแม่นไว้ดิเนี่ย พี่น้องหอยนางรมเต็มเลยนะคะ ผู้ใดไม่ได้เบ้าเล่นดิ มันตายดิเนี่ย โตเป็นๆทั้งนั้นเลยนะคะ เต็มกักซากเลยผู้ใด งานเบิดนี่ ป๊าดหอยนางรม เที่ยไหนว่าจะเอามีดมาแกะหอยนะคะ ทุกคน ไม่ได้เอามีดมารอบนี้ รอบนี้ไม่ได้เอามีดมา ป๊าด สุดยอดสุดยอดเลยนะคะ หอยนางรมเต็มนะคะ มุมนี้บ่มีมันอยู่ใกล้อันสะพานเลยนะคะ หอยนางรมน่ะ เต็มกักซากอยู่ ป๊าด มันมาอย่างกับซื้อหมวกให้แล้วติ เฮ้ยมันหมวก พี่น้องเอ้ยเผื่อน้ำลงนะคะหอย นางรมกากสากอยู่เชียนาขอเสียวมีดมานั่ง เอามีดมาแกะหอยนะคะ ไอ้ร้านไอศครีมจ้ะ ยังไงนุ่นนั่นจะเอาหมวกดีบ่ ขาวๆนี่วะนุ่น หมวกเด็กน้อยแต่ละนุ่น แต่ละนุ่นนะ หมวกเด็กน้อย เขาขายยังอยู่หั่นน่ะ
No, just yeah. Sorry, yeah. He was asking what crayfish were. Yeah.
นี่เราก็มาซื้ออาหารทะเลนะ เดี๋ยวตอนนี้รอต่อคิวก่อน
Okay, Jane, I'll try.
อันนี้พวกเราก็ได้หอยหวานนะคะ โอ้น้ำจิ้มหอยเทื่องรถเดี๋ยวขากลับมาค่อยแวะซื้อเนาะเอ้ยแวะอันมาซื้อไม่แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดห้อยในรถนะคะ ตอนนี้นะคะ พวกเราก็ เอาปิกนิกมาแล้วนะคะ ปิกนิกในรถนะคนก็เริ่มเข้ามาหลายๆนะคะ แต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยนั่ง คือพวกเฮานะคะ พากันย่างบ่บอกให้นอนเก็บเอาหอยนางรมอยู่พุ่นน่ะเก็บเอาเก็บเอาอยู่ เขาไปเอากระป๋องมาแม่เฮาน่ะหอยนางรมอยู่วางหันละ ตอนนี้นะคะ เขาก็ได้กระป๋องแล้วนะคะ กระป๋อง เราจะไปเก็บนะคะ จะไปเก็บหอยนางรม ถ้ามันยังอยู่นะคะ จะไปเก็บมามึง มันอยู่วางนี่แหละ มันเห็นนะคะหลายหลายวันเสาร์นี่ มันยางไก่มามึงนะคะ เต็มเลยนะคะ เต็มเลย นี่นะคะ เนี่ยเต็มเลย เห็นไหมเราเก็บไว้เมื่อเช้าเนี่ย เราเก็บไว้เมื่อเช้านะคะ เต็มเลยนะคะ เห็นไหม อุตส่าห์ลงทุนไปซื้ออัน นี้นะคะ ไปซื้ออันกระถางแดงหน่อยๆเห็นไหม กระถางแดงตัวน้อยๆนี่ให้แซ่บนะคะ ตัวน้อยๆแซ่บมากเลยอันนี้ตัวใหญ่นะคะ เป็นตะปอกยาก เป็นตะปอกยากเปล่านะคะตัวน้อยนี่ปอกง่าย ตัวน้อยๆปอกง่ายนะคะ ตัวเล็กๆโอ๊ยกระโปรงค่อยเปียกซะ เห็นปะ เก็บนะคะ โอ้ เก็บเก็บเก็บ นี่นะคะ เห็นปะ เพิ่นเกิดมาเมืองคือยิงรถนะ เพิ่นมาเมือง มานี่นะคะเต็มเลยนะคะ เต็มเลย นี่มาสวยๆนะคะ น้ำลงพอดีนะ มันน้ำลงพอดี เห็นไหม จะบอกง่ายนึงนะคะ จะบอกง่ายนึง เดี๋ยวเพิ่นจะว่าให้เก็บนะ ไอ้ก็เก็บไปดีแหละวะ นี่นะคะเก็บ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  เก็บหอยนางรมนะคะ ถ้าตำรวจมาจับไข่ก้อนค่ะก็สิเอาเนื้อเปิดให้มันนะคะทุกคน น้อยๆแล้วค่อยแซ่บนะคะ น้อยๆแซ่บด้วยนี่ เห็นปะ เต็มเลยนะ มันซี่กับแม่นด้วยนี่ ซี่กับแม่นเลย เห็นปะ เปียกหมดแล้วยังไม่เปียกหมดแล้วนะคะ นี่สวยๆเห็นไหม สวยๆเลยนะคะ สวยๆเลยนะคะใส่งามนะคะ ใส่สวยมาก ใส่สวยมาก ป๊าบบางหน่อยนี่ มันมีชีวิตอยู่ด้วยเนี่ย มันมีชีวิตอยู่นะคะ เนี่ย นี่นะคะ มีชีวิตอยู่นะคะมันไม่ได้ตายนะ มันแสนบ่ ที่ใต้นี่เต็มเลยนะคะ ใต้นี่พอแล้วนะคะ ไม่หอยยังอยู่ได้หันนะ มันมีหอยนั่นบ่หอยที่ห้าออกไป หอยจุบนะคะ แต่ยังแห้งเต็มอยู่ นั่นเขาให้ลงไปหันเขากับไม่ได้ว่าแต่ว่าคนลงกับนี้นะคะ แต่ว่าหญิงนุชหันอยาก คนมองเต็มแต่ว่ากล้าเนาะคนมองเต็มนะคะ คนมองเต็มเขากับกล้าเก็บที่ว่า คนมองเต็ม เราก็จะไม่เก็บนะคะ เราก็จะไม่เก็บ เขาก็สิกัน ไปแค่นี้นะคะกระดาษเห็นปะ แม่นเลยนะ ขาวๆนะคะทุกคน ตามร่มพอดีนะคะ เราก็เลยมีโอกาสได้มาเก็บมันก็แม่นนะคะ อ้วนตึงเลยนะนี่เนี่ย อันนี้อ้วนตึงนะคะ อันทะเลนี่หอยนางรมหลายหลาย ไม่ได้เอา เพื่อนี่ก็แม่นนี่ทุกคน แม่นนะคะขาวๆนี่แม่นเบิดเลยเนี่ย เห็นปะ ขาวๆนี่แม่นเบิดเลยนะคะ เหียงสิ มานี่ก็แม่นนี่งามปะยัง โอ้อันนี้งามมากเลยนี่แต่ว่ามันตายแล้ว นั่นก็แม่นนี่แหละค่ะ แม่นเบิดนะคะไปหาน้องนุ่น เดี๋ยวเราจะไปหาน้องนุ่นกันนะคะทุกคน จะไปเมืองมา น้องนุ่นคิดยังไงกับ กระทังของคุณแม่นะคะ ไปเมืองว่านุ่น เสี่ยวเครับได้ปะ นี่นะคะ เอาหมวกบักอเล็กมาใส่ นี่นะคะ
แต่คือบ่ซื้อ
อันนี้มีไง ไงสุดแล้วเนี่ย ที่บอลเด้เนี่ยกระทังซุปเปอร์แมนเพื่อ นี่ล่ะพี่น้องไปโอ้ยมันแม่มีดมากนะคะแม่หูนะ
มันมาจับแม่นี่
เพิ่นจะสิมาจับเนี่ยมาเปิดปิกนิกสิ นี่นะคะปิกนิกของเรา ปิกนิกของเรา
สีคือปลอมแห้งอะเนาะ
โอ้ยเจ้าของหลับซื้อกุ้งแห้งคือคุณแม่ ไปลงมาสมตำเขาออกมา
ส้มตำเขา
ออกมาเนี่ยเฮ้ยเพลงไฟจะออกมา นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่กินกับอัน
จิ้ม
หอยหวานมานั่นเนาะ
เสียง
มันเฮียแล้วของเรา แล้วก็ต่ำของมันนะคะมันขอบคุณค่ะ หาเส้นมือเขาไม่ได้มาวะ โอ้ยเอาไอ้เงี้ยเนาะ ออกมา ช้อนของเรานะ
อเล็กเมื่อบ่อเล็ก
อันนี้ก็ นี่นี่ว่ะเส้นบักหุ่งนี่
เลย
อ่ะปิดปิด
ว่ามีการมีกล่อมอย่างเดียวบ่
พี่เด้
โอ้บ่เห็น
โอ้ยแม่นสลัดเด้อ ลุยนะคะทุกคน เนี่ยไปได้ได้ให้ บักหุ่ง ให้แล้วบ่ มาบัดนี้พี่น้อง ลวกบักหุ่งนะคะ ขนมจีนต้มมาเรียบร้อย นี่น้ำจิ้มซีฟู้ด เสร็จ เออขึ้นเขาไว้ นี่นะคะ คือว่าคดใส่กระปุกนี่ให้ใส่มา
โอ้
ล่างจ้ะ กระดาษที่ฟังมันมีใส่ไหม
เก็บหอยมากเลย
ไปเก็บหอยมาบางหันเอ้าสมมติว่าเขานอนนะ เขานอนนะตอนพลิกแพง
กลางทะเล
เสร็จตั้งแต่สะอาดที่เขาเพียกระดาษห่อเยอะๆไม่
จงมาเสร็จปากแหน่
ทำลายหยดวะนั่น นี่เห็นบ่ งานเดียวนั่นน่ะ
เอ้ยหลด
ฉันเอาน้ำจีนให้นะคนนี้นะ ถุงเฮามีบ่วะ
โอ้แสนละแสนละ
ใช่นี่บ่ คนแล้วค่อยเอาขึ้นพอดีนะ นี่นะคะท้ายแล้วบ่นะ
มาละ
นี่นะคะทุกคนพูดอะ เทลงเลย สอนเฮา
ฝรั่งย่างไก่ฝรั่งจามนะ
สร้างเขาแล้ว
ตาเลยของเงินหน่อย
<laughs> มาเที่ยวทะเลพี่น้องเอ้ยทำใจนู่นนะ เห็นสัตว์บ่ลูก มันบ่ปลาปลาแดกสรสนัวปะเนี่ย แต่ว่าบ้านให้ใส่แต่บักนาว
พวกคนมีดมาก
บ่ควรมีดไหม้พร้อมเลย มีดไหม้มากเลยนะ
มาหันอันแม่มาหันเตียง
แม่พอได้กินกับมัน แม่คิดแต่ว่าอันปาดเขาแล้วก็เย็บปาดมือเจ้าของนั่นน่ะ
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว สีเข้ม มันแซ่บๆไปเลยนู่น ใส่เปียงนึงสักก่อน หอมป่ะ ป้าบักกระดำมีใส่เอิ้นมั่ง พุ่นอ่ะ คักบ่บัดนี้เฮาค่อยเอามีดมานี่มีดแกะหอยนางรมนี่โอ้ย ที่จริงมีดนี่ก็แกะได้อยู่แต่สิบาดมือไหม บ่เฮ็ด
มันสิหักขนาดมันบาง
จะหากันบาดมันมีสำหรับเนาะ ซิมไหมนน ซิมนะคะทุกคน ท้ายตอนแม่ซิมดู นั่น ผมตกนะ
แซ่บบ่
แซ่บหลาย มาลงมือ <coughs> ตำบักหุ่งเฮากับแซ่บนะคะ นุ่นกินไอศครีมบัดอันที่สองนะคะ ไอศครีมบัดสองอันแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ ขอจบคลิปนี้ไว้กับ <laughs> นุ่นไอศครีมอันที่สองนะคะอเล็ก only one เหรอลูก only first ไอศครีมเหรอ สำหรับ
Have two.
นุ่น have two เนี่ยสำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย